หลักการแก้ไขปัญหาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าใช้ตัวช่วยไหม ฮัลโหล เวลามีปัญหา เรื่องนี้น่าสนใจนะ เราคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านสุดยอดแล้วเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ตัวช่วยแต่ท่านใช้จ้ะ งานของพระพุทธเจ้าเยอะไหม เยอะมากเพราะฉะนั้นเวลาจะอบรมภิกษุณีเนี่ย งานท่านเยอะ อานนท์อยู่ไหน ช่วยไป อบรมภิกษุณีให้หน่อย เวลาคนมาท้าประลองฤทธิ์ ท่านให้ใครเป็นผู้ช่วย
พระโมคคัลลา
โมคคัลลาอยู่ไหนไป เขาแผ่พังพานเป็นงูใหญ่มาพระโมคคัลลา โมคคัลลาใหญ่กว่าไปคุมเขาเลยเขากลัวหมดเลยจ้ะเวลาคนมาท้าโต้วาที เอาพระที่มีปัญญามากๆสารีบุตรอยู่ไหนไปช่วยหน่อยหนึ่ง
พระสารีบุตร
เวลาพระจะออกเดินธุดงค์ทางมันกันดารมาก ต้องหาพระที่มีลาภมากๆใคร
พระศรีวลี
ศิวลีอยู่ไหน ไปช่วยนำหน้าศิวลีไปทางไหนก็แล้วแต่คำว่าอดเป็นไม่มีจ้ะ วันนั้นถามโยมว่าพระที่มีลาภมากๆพระอะไรเขาบอกพระอีสาน
อ๋อ
โอ้ยทำไมเอ็งหอช้าจัง จ้าตรงนี้ก็คือพระพุทธเจ้ายังใช้ตัวช่วยอยู่แต่ว่าวิธีการใช้ตัวช่วยของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านดูว่างานนี้ควรจะส่งใครไปเช่นเขามาท้าประลองฤทธิ์อานนท์อยู่ไหนไปช่วยดิ อานนท์แบนแต่นะ เพราะว่าอานนท์ไม่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนั้นได้แค่ดวงตาเห็นธรรมธรรมดาโสดาจ้ะ เพราะนั้นถ้าส่งออกไปนี่สู้เขาไม่ไหว หลักการแก้ไขปัญหาพระพุทธเจ้าท่าน put the right job on the right man in the right place at the right time ดูความเหมาะสมว่าปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างไรปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างไรปัญหาแบบนี้ต้องแก้อย่างไรเพราะฉะนั้นในบทพาหุง ที่เราสวดกันว่าพระพุทธเจ้าชนะมาร ทั้ง8ตรงนั้นนะอาตมาบอกว่าไม่ใช่พระเจ้าชนะมารแต่พระพุทธเจ้าใช้วิธีแก้ปัญหาว่าปัญหาเกิดแบบนี้ต้องแก้อย่างไรเอาปัญหาแบบนี้ใช้ความอดทนปัญหาแบบนี้ใช้ความสงบเย็นปัญหาแบบนี้ใช้สติปัญญาปัญหาแบบนี้ใช้แบบนี้ปัญหาแบบนี้ใช้แบบนี้นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมด มีดโกนเอาไปตัดต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้จ้ะเพราะฉะนั้นมีดโกนก็คือโกนหนวดโกนเขาไม่ใช่ไปตัดต้นไม้และอีโต้ที่ตัดต้นไม้เอามาโกนหนวดได้ไหมมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราหาตัวช่วยให้ถูกต้องอาตมามีลูกศิษย์2คนมันเก่งมากคนหนึ่งชอบเลี้ยงปลามันเลี้ยงปลาขายตั้งแต่เป็นนักเรียนเลยส่วนอีกคนชอบตัดหญ้าเราปัดมันตัดเกลี้ยงหมดเลยจ้ะวันหนึ่งอาตมาใช้สลับกัน เอาไอ้ตัดหญ้าเนี่ย
ไปเลี้ยงปลา
ไปเลี้ยงปลาเอาไปช่วยเปลี่ยนน้ำปลาในสระ มันไปถึงปั๊บมันจับได้กระป๋องลอยอยู่มันฟางใส่กระป๋องเป้งดิ้นกระเดวไปแล้ว สองสามเป้งอาตมาได้ยินนะทำอะไรวะไปถึงปั๊บเองไม่ต้องแล้วเดี๋ยวข้าทำเอง ส่วนไอ้คนที่มันทำปลาตรงนี้ให้มันไปตัดหญ้าจากเครื่องพัง เพราะนั้นเวลาจะใช้คนดูให้ดีก็แล้วกันว่าเราจะใช้แบบไหนการแก้ไขปัญหาของเราก็เหมือนกันเวลาเราจะแก้ก็ต้องดูว่าเฮ้ยตอนนี้ปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับเราเพราะนั้นหลักสำคัญที่สุดวิธีการจะแก้ไขปัญหาตั้งสติก่อนสตาร์ท ดูว่าตอนนี้ปัญหาเราเกิดอะไรขึ้นกับเราวิธีการแก้ไข หลักปฏิบัติก็คือกลับมารู้สึกตัวให้เป็น พระพุทธเจ้าตรัสวิธีการแก้ไขปัญหาพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลรู้สึกตัวอยู่กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิด อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเป็นผู้รู้สึกตัวย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่เพื่อความดำรงมั่นเพื่อความไม่เสื่อมสูญเพื่อความไม่อันตรธานแห่งพระสัทธรรมเพราะฉะนั้นพระสัทธรรมจะไม่สูญหายไปไหนเพียงแค่เรากลับมารู้สึกตัวให้เป็นรู้กายเคลื่อนไหวก็ได้หรือว่ารู้ใจนึกคิดก็ได้สำคัญก็คือรู้สึกตัวรู้สึกตัวเพราะบางคนไม่ได้รู้สึกตัวปัญหาที่เกิดก็คือเวลามีปัญหาปั๊บเราจะเผลอเพลินพุทธเจ้าใช้คำว่านันทิราคะคือเผลอเพลินเข้าไปในอารมณ์แล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือเผลอครั้งแรก 6 โมงเช้าไปรู้ตัวตอน 6 โมงเย็น ไม่ไหวนะส่วนบางคนมันไม่ได้รู้ตัว 6 โมงเย็นนะผ่านมาเป็นเดือนแล้วอะมันก็ยังหลงเข้าไปในอารมณ์อยู่อย่างนั้นเอง โชคดีว่าพวกที่ชอบหลงในอารมณ์ไม่มีแถวนี้เลย